ข้อ 15 คนรวยทำงานหนักฉลาด ใช้หลักการ นะ เอารู้แค่ในห้องนะอย่าไป ไม่ต้องไปเผยแพร่ใครเอาเรารู้แค่ในห้องพอปิดเงียบไว้ ผมจะกระซิบบอกเบาๆถ้ามีปากกาสมุดจดไปนะ หนึ่ง กระบวนการ เนี่ย ทำงานหนักแบบฉลาด ไม่รู้ว่าทำงานนอนแค่ 4-5 ชั่วโมงอะ แล้วมันสดชื่นตลอดทั้งวันทำยังไงมันมีวิธีนะนะมีวิธี ถ้าต้องมีเป้าหมายก่อนนะเป้าหมายสำคัญมากเลยเป้าหมายอย่างเงี้ย ถ้ามีเป้าหมายท่านเรียบร้อยนะ ถ้ามีเป้าหมายเรียบร้อยข้อ14นี่คือเป้าหมายท่าน15นี่คือการลงมือปฏิบัติ เรามาในธุรกิจออนไลน์ เรามาอยู่ใน TikTok ประตูบานแรกในการจะสู่ความประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์คือ Personal Brand การสร้างตัวตนการสร้างหน้าเราให้เป็นหน้าร้าน สำคัญ คีย์แพงมากการสร้างหน้าเราให้เป็นหน้าร้านหรือหน้าบริษัท เราคือบริษัทเราคือหน้าร้าน ให้คนมันจดจำเรา ไปไหนก็หน้านี้แหละหน้านี้ทำอะไรวะหน้านี้ทำอะไรวะเอ้ยหน้านี้ทำอะไรให้คนเรารู้เรา ให้คนเรารู้จักเราสักปีได้ไหมไม่ต้องใจร้อน ให้คนรู้จักเราสักปีหนึ่ง แล้วเราก็มีการสร้างคนสร้างเอาแหละ ตัวเราให้รู้จักเสียเราก็ไปสร้างคนให้รู้จักเหมือนเรา จำได้ไหม ที่ผมจำได้ระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3จำได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ระยะที่2เราอยู่นาโนนะนาโนนาโนนะที่มีผู้ติดตามหลักพันถึงหลักหมื่น ระยะแรกคือ user คือ0ถึง 1,000 มีผู้ติดตาม0ถึง 1,000 คือระยะแรกเขาเรียกระยะ user ตอนนี้เป็นระยะนาโนคือผู้ติดตาม 1,000 ถึง 10,000 ระยะที่2คือ ไปฝึกการไลฟ์สดให้เก่งๆให้ชำนิชำนาญมีผู้ติดตามเข้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆ เอาถึงหลักหมื่นเลย นะให้เขาชื่นชมชื่นชอบเราให้ได้ เห็นไหม มีคนอยู่ดูข้างนอกเราเป็นหลักพันหลัก 4-5,000 นะข้างนอกเราอะและอยู่ในห้องก็สัก50คนหรือ100คนยิ่งดี อันนี้เขาเรียกคนสร้างคนเราคือคนเราจะสร้างคนอย่างนี้เลย แล้วต่อไปคือคน สร้างธุรกิจนะมันต้องเป็น step นี้คนสร้างธุรกิจก็คืออยู่ในช่วงที่3คือช่วงที่มีผู้ติดตามหลักหมื่นถึงหลักแสนเขาเรียกช่วงไมโคร ตามหลักของรุ่นพี่เขาตั้งชื่อมา user nano micro นะอ๋อก็คือไมโครแล้วก็คือไมโครนั่นแหละตามรุ่นพี่เข้าไป ช่วงผู้ติดตามหลักหมื่น นะถึงหลัก50,000อะไรเงี้ยราวๆ100,000เนี่ยเป็นช่วงไมโครท่านเอาคือเอาทุกคนไปสร้างธุรกิจได้แล้ว เห็นหรือยัง step มันต้องมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ process กระบวนการมันต้องเป็นแบบนี้ห้ามลัดขั้นตอนห้ามกระโดดข้ามตอน แล้วท่านจะท้อไม่อะไรต้องไป step นี้แหละตามไปตามการ ความเป็นทักษะชำนิชำนาญ expert ของเราอ่ะ ในแต่ละสาขาที่ท่านตั้งโปรไฟล์ bio ท่านเป็นอะไรท่านต้องเอาแบบนั้นนะนี่คือ กระบวนการคนสร้างคน แล้วคนสร้างธุรกิจก็คือช่วงที่3แล้วธุรกิจ มันจะสร้างเงินในช่วงไมโครนะ ไปปลายไมโครเข้าสู่อะไรฮะ macro macro คือหลัก100,000ถึง500,000อันนี้ก็เรียกช่วง macro macro นี่คือ ธุรกิจสร้างเงินให้ท่านแบบโอ้โห ท่านอยู่เฉยๆท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันจะมีแบรนด์ไม่รู้มหาแบรนด์มันเยอะแยะในประเทศไทยวิ่งมาหาท่านทันทีเลยเมื่อท่านมีผู้ติดตามหลักแสน up ขึ้นไป 50,000